ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
อยู่ในคืนฝันอยู่กับวันเหงาอยู่กับความรวดร้าวและหวั่นไหว อยู่ยังเจ็บช้ำอยู่ยังเดียวดายคล้ายๆคนจะขาดใจ ภาพในวันนั้นอยู่ในความฝันอยู่ในใจของฉันไม่จางหายความเจ็บช้ำอยู่ภายในใจไม่รู้เมื่อไรจะลืม และทุกครั้งที่ฉันต้องการจะลืมจะลบภาพเดิมๆมันเหมือนยังเรายังตอกและย้ำซ้ำเติมให้เจ็บช้ำขอถามสักคำว่าฉันจะลืมเธออย่างไร เมื่อความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนในใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึงอยู่ในใจย้อนขอวอนให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำเธอจะได้ไหมลืมเธอให้ฉันมันง่ายได้หัวใจฉันมันสลายภาพเธอยังคอยหลอนใจ คนที่อยู่ทางนี้ไม่เคยดีมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจทำไมที่แบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่ค่อยเข้าจริงทุกอย่างที่เธอทำมันก็กลายเป็นภาพจำจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจออยากรับรู้ทุกๆเรื่องราวที่เธอและฉันได้ทำเอาทุกเรื่องราวที่เจ็บและช้ำเสียใจไม่เหลือเธอขอถามสักคำว่าฉันจะทำได้อย่างไร ความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนในใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึงอยู่ในใจย้อนเขาว่าให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำเธอจะได้ไหมเธอให้ฉันมันง่ายได้หัวใจฉันมันสลายภาพเธอยังคอยหลอนใจ คนที่อยู่ทางนี้ไม่ค่อยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจทำไมถึงแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่ค่อยเข้าจริงทุกอย่างที่เธอทำมันก็กลายเป็นภาพจำมันกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจอ เรื่องราวที่ดีของเราในวันนั้น แล้วมาวันนี้มันกลา เป็น
สุดยอดมาก ซึ้งกินใจมากเมื่อกี้ทุกคนแบบช่วยกันร้องอ่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
จริง ทุกคนคะ เวลา เอาละเริ่มละ
เออเอาเลย
เวลาคนเราอกหักเนี่ย
อือฮึ
ครับ มันจะมีหลาย step
เออแบบ
อืม
step ยังไงบ้างพี่พูดสิ
phase แรก
phase แรกอ่ะเลเวลหนึ่ง
phase มาเราจะเสียน้ำตาให้กับ
อ๋อเสียน้ำตา
เสียน้ำตารอบแรกเลย
เสียน้ำตา
step ที่หนึ่งเสียน้ำตา
ร้องไห้ร้องไห้
ใช่ step ที่สองเราจะเริ่มหลอนในเขาละ
เฮ้ย
อ่าเราหลอนแล้ว
อ๋อ
หลอน
เออคือ
มีภาพเขาหลอนขึ้น
อ๋อ
ตอนแรกแบบ
แบบเริ่มมี
มาใช่ปะ
น้ำตาปุ๊บ
ภาพหลอน
อีก phase หนึ่งเราเริ่มแบบนึกถึงเขา นึกถึงเขาเฉยๆแบบ
คิดถึงเขาตลอดเวลาปะเอออ๋อนี่ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้น แล้ว phase ที่สามคืออะไรคะทุกคน
ที่สาม
เออ ไม่รู้เหมือนกัน
phase ที่สามคือทำใจได้แล้ว
เฮ้ย move on แล้ว
ทำใจได้แล้ว
เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าทำไมแบบ เฮ้ยทำไมเราต้องไปแคร์อะ
เออ
เฮ้ย
งง
ผู้ชายแบบนี้ทำไมต้องไปแคร์อะ
งง
จริง
คนแบบนี้ทำไมต้องไปสนใจอ่ะ
เฮ้ย I don't care I don't care you you
อ่า
เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร
don't care I
คนแบบนี้เขาเรียกว่าพูดไปก็ พูดไปก็
แต่ว่า like boy ยังไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ ไม่ได้พี่เขาเขาไม่ให้หนู
ทำไมอ่ะ
like boy ทำไม
ทำไม
ก่อนที่เราจะไป like boy เนี่ย อยากคุยกับทุกๆคนก่อน
อ๋อ
อ๋ออยากคุยก่อน
มันเข้าสู่ช่วงปรึกษาความรัก
โอ้ย
มีใครเลี้ยงสัตว์ไหมในโฟอีฟอ่ะไหนพูดสิ
เลี้ยงสัตว์
เลี้ยงหมา
เลี้ยงหมา
ไหนเคยเคยแบบมีประสบการณ์ซึ้งๆเศร้าๆปะเกี่ยวกับสัตว์
ฮะ
มีแต่แบบแมวไม่รักอะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยว
อุ้ยแต่ละ
เออ
เออ
เป็นยังไงไหนเล่าสิ
ไม่ล่าสุดก็คือตามตามวัยของสัตว์อะเนาะมันก็ต้องมีการ
เออ
heat heat ก็คือติดสัตว์นะคะเป็นช่วง heat แล้วคือ
อ่าอ่า
น้องจะอารมณ์ก้าวร้าวขึ้น
อ๋อนี่เลยหัวอกคุณแม่เหรอ
ใช่ ล่าสุดคือ ใช่ล่าสุดก็คือตื่นขึ้นมาน้องฉี่ใส่ตัว
อุ้ยแต่ละ
เฮ้ย
อุ้ยตายแล้ว
ก็เลยแบบ เศร้าแบบทำไมทำกับแม่อย่างนี้ทำไมวันนี้พี่ออมเหม็นๆวะ
พี่พี่ออมโดนเกี่ยวกับสัตว์เยอะมาก
ว่านะ
เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้
เออตอน อ๋อตอนที่ไปตอนที่ไปญี่ปุ่นด้วยกันจำได้ไหม
อืมทำไม
ที่คุณโดนนก
อ๋อ
นกจูบุบนหัว
น้องจูบู นกอืออใส่
ใช่น้องอืออือใส่
ไม่เธออาจจะเป็นที่รักของสัตว์ก็ได้นะ
เป็นไปได้
เพราะว่าเขาดูเล็งเธออยู่คนเดียวเลยนะ
ไม่แต่เขาบอกว่าจะโชคดีอะไรอย่างนี้
เออเห็นไหม
ถือว่ารับโชคนะคะ
รับโชครับโชค
สาธุขอให้ปุ๋ยปังๆสาธุ
เออ สาธุอ่ะพอพูดเรื่องสัตว์เสร็จแล้ว พูดเรื่องคนดีกว่า
จ้ะ
เฮ้ย
เออ เคยเจอป่ะไอ้คนประเภทแบบ นัดแล้วไม่ไปไหนเลยอะ
แถวแถวนี้แหละ
ใช่ไหมพี่โจ
แถวแถวนี้แหละ
เคยเจอไหมไอ้คนที่แบบชวนไปไหนไม่ยอมไปด้วย
เออ เคยเจอเหมือนกัน
เออใช่ใช่ เป็นไงไหนพูดสิ
คนแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
คนแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร
แป๊บนึงแป๊บนึงคุยกันเองคุยกันเองเลย
ยังไม่คุยกันเลยเหรอ
เคลียร์กันเอา
ฮันนี่ อ่ะ
อ่าเล่าประสบการณ์เพื่อนเพื่อนใกล้ตัวเลย
อ่ะยังไง เออ เพื่อนใกล้ตัวไอ
เพื่อนใกล้ตัวนี่แหละแบบชวนไปนู่นไปนี่
อ๋อ เพื่อนใกล้ตัวยูอ่า
ไม่ยอมไปใช่ใกล้ตัวหนูมาก
เออ
ชวนไปดูหนังก็ไม่ไป
เฮ้ย เออ
เออชวนไปกินข้าวเฮ้ยไม่ว่าง
ก็ไม่
ชวนไปเดินห้างเออปวดขาซ้อมเต้นหนักปวดขาไม่ยอมไปด้วย
อ่า อ่า ไอว่าใกล้ตัวยูมากเลยนะ
หนูว่าใกล้เกินไปบางทีก็ใกล้ไปหน่อย
เออไอว่าแบบเขาอยู่กับยูยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคนนั้นอะเฮ้ย
อาจจะเป็นคนแถวนี้ก็เป็นได้
จริ ง
อ๋อเหรอ
เนาะคนแบบนี้เรียกว่าอะไรนะ
เฮ้ยคนแบบนี้เรียกว่าอะไรอะเพื่อน
คนแบบนี้เรียกว่าอะไรนะ แบบไหนอะ นั่นแหละคนแบบนี้เรียกว่าอะไร
คนแบบนี้เรียกว่าอะไรคะทุกคน
คนแบบนี้
เก่ง
เรียกว่าพูดไปก็ไร้บอย
ไม่รู้เหมือนกัน ประโยคมันแปลกๆป่ะ
ถ้าตัดคำหน้าออก คนแบบนี้เรียกว่าอะไรนะ มันค่อยเป็นประโยค เห็นไหมหนูไม่ใช่คนไทย หนูยังพูดไทยชัดกว่าเลย
เอ้ยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
Kidding Just kidding
อยู่ใกล้เราอ่ะ Just kidding.
เอาเป็นว่า
เอาเป็นว่า
ส่งเลยพี่ ส่งเถอะ